โอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวจี้ใหม่นะครับ ไอ้บัตรเชิญเนี่ยผมไม่ได้รีวิวนะเพราะผมไม่ได้ทำนะครับไอ้นี่นะครับผมรอทำไอ้บัตร เชิญกุหลาบกันวีกอ่ะผมรอนั้นดีกว่านะครับอันนี้ถามว่าดีไหมผมว่าดีนะครับมันก็ดีนั่นแหละแต่ผมไม่รู้จะมาใช้กับอะไรก็เลย save เพชรไว้ก่อนแล้วกันนะครับรอทำจีดาร์กดีกว่านะโอเควันนี้เนี่ยพอดีว่าผมวัน นั่งเคลียร์แพ็คอยู่ดีๆอ่ะ เคลียร์แพ็คไอ้แพ็คพวกไหนวะ ที่มันจะเป็นการ์ดไอ้เนี่ยสะสมไอ้เนี่ยไอ้พวกเนี่ยสติกเกอร์พวกเนี่ย ผมเปิดอยู่ดีแล้วผมไปเปิดท่าไหนไม่รู้มันไปได้ไอ้ทองการ์ดทองนี้มา คือผมไม่ได้ดูว่ามันเป็นแพ็คอะไรครับเป็นแพ็ค3ดาวหรือเป็นแพ็ค ฟ้าแพ็คเขียวนะครับแต่น่าจะเป็นแพ็คฟ้าแพ็คเขียวนี่แหละสักแพ็คนี่แหละนะครับเพราะว่า3ดาวเนี่ย ผมเปิดมันซองมันแตกต่างอยู่แล้วอ่ะมันจะสีรุ้งๆใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่าจะเปิดซองฟ้าหรือซองเขียวแล้วได้ไอ้นี่มามันมีโอกาส drop ด้วยเหรอโอ้โหผมเพิ่งรู้เนี่ย แล้วก็ได้ไอ้นี่มาครับผมก็แลกเป็นแพ็ค อีโวตำนานมานะครับ ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีโอกาส drop ไอ้พวกนี้ด้วยโอ้โหดวงกี่เปอร์เซ็นต์วะเพิ่งได้ใบเดียวเนี่ยใบทองจากการเปิดแพ็คฟรีนะครับ ก็โชคดีไปมาเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดดูดีกว่านะครับเดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นด้วย <coughs> โอ้ยอะไรติดคอกูอีกแล้วเนี่ย มาดูดิ ผมก็แลกมาแล้วเป็นแพ็ค ตำนานทับ EVO นะครับแสดงว่ามันจะออก ตำนานหรือ EVO ก็ได้แต่ผมว่ามันไม่ออกตำนานหรอกนะครับแต่แพ็คหน้าแพ็คมันเขียนว่าตำนานนะเห็นไหมมันเขียนว่าตำนานนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คพวกนี้กัน top 7 top 7อ่ะ เอลิเซ่อีกแล้วโอ้โหเอ้ยเอาไปเล่นอะไรได้วะอย่าบอกนะแพ็คอีโวตำนานก็ได้เอลิเซ่อีกนะครับ ผมขอดูก่อนมันมีเขียน rate ไหมนะครับ มันจะเขียนว่าอีโวตำนานใช่ไหม มันไม่บอกนะครับเราไม่รู้เลยว่ามีโอกาสได้อะไรบ้างมาเดี๋ยวเรามาเปิดดูเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวได้ตัวอะไรลองอัพไปเล่นดูเลยมา สำหรับ สายฟรีมีโอกาสได้อยู่นะผมว่ามีโอกาสได้เพราะผมยังไม่ได้เติมเลยแพ็คสติกเกอร์เพราะรู้ว่า อีเวนต์ท้ายๆอ่ะเขาจะมาขายแบบการันตีนะก็ดองเงินไว้เติมตอนท้ายๆทีเดียวแล้วกันนะครับถ้าอยากได้อะไรนะมาแล้วก็มาเปิดเลยเป็นตำนาน EVO แต่แพ็คมันเขียนว่าตำนานนะครับ แต่ผมว่า EVO อ่ะเปิดดูดิ โอ้โหอาชา ไม่ยากนะครับเดี๋ยวลองจัดเซตไปเล่นดูอาชานี้ใช้เซตอะไรวะ ต้องไปเล่นด่านที่มันไม่มีเนรเทศนะใน ด่านที่วางหลุมได้นะครับ ไม่งั้นชิบหายแน่นอน จะแพ้พวกแบบเกตหิมะอะไรพวกนี้อะ เอฟเฟกต์พื้นที่โหตัวโคตรเก่าเลยครับ แต่มันเก่งแต่ก่อนนะแต่ก่อนโดดคือแบบ เก่งผมว่าโอเคอยู่ปะเดี๋ยวลองจัดเซตให้อาชาก่อนนะครับแป๊บหนึ่งโอเคลองดูครับผมก็ใส่มาเป็นเซตนี้นะครับที่จริงผมไม่อยากใส่ป้องกันเลยอยากเปลี่ยนเป็นหมวกเต๋าแตกมากกว่าครับเอาแบบ เอาจนตายเลยนะครับแต่เรา save ไว้ก่อนดีกว่าเผื่อแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าอาชาเซตเนี่ยจะตึงไหมนะครับ ในทุกวันนี้เนี่ยผมว่า ก็ไม่ได้แย่นะอาชามันก็ เก่งอยู่นะครับไม่ใส่แปนไปเพราะเราจะเล่นด่านลูกเต๋านะครับ ไม่อยากไปหวังพึ่งแปนนะเอาก่อลอยฟ้าไปโดดโดดโดดจบๆเลยนะครับก็เจอเป็นเกต้านะโอ้โหเขาดูดใหญ่เลยเราได้เล่นเป็นคน2นะครับ น่าจะไหวอยู่นะ เกต้า เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไหวกับเขาไหมนะ ไออาชาพูดถึงมันก็เป็นตัวที่พีชีพพอสมควรน้ำโดดไปเมืองเขาเนี่ย แต่เกต้าวาง โคมไฟไว้อะเราจะเล่นแถวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าบ้านเขาจะ ถูกเป็นศูนย์นะบ้านเราเดี๋ยวจะเป็นศูนย์นะ ดูซิ เราก็12ถอยหลังเลยครับ ก็มีท่านผู้ชมด้วย สวยนะครับ เราปาไปก่อนหนึ่งที สวยนะครับ วางไว้ไหนดีวะวางไว้นี่ดีกว่าครับดูดไปทีหนึ่งดูดไม่โดนหรอกนะมันดูดในแถว
ตกพื้นที่
แล้วก็ลงอีกทีหนึ่งครับ ลงทำไมวะไม่เข้าใจมา skill สวย ติดไปอีกหนึ่งทีนะครับตุ้มไฟดับครับแล้วก็เลือกลงนี่ครับ แล้วก็วางหลุมดำแบบ
ตาฉันแล้ว
ก่อลอยฟ้าไม่ออกชิบหายแล้ว12แล้วกัน โอ้โหเกือบจะชนะเขาแล้วถ้าก่อลอยฟ้าออกนี่ชนะเลยนะ ไม่ได้เอาแปนมาซะด้วย
แล้ว
ชิบหายแล้ว5สวย
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวเราไปขังเขาก่อนนะครับเล่นในแถว
พื้นที่พิเศษ
ไป ขัง โอ้โหไม่ขังแต่เราปาจักไปอยู่แล้ว
มาร์ค
เราดูดไปหนึ่งทีดูดไป เอามีป้องกันไม่เป็นไรนะครับ เรายังมีอีกหนึ่งทีดูดใหม่ให้เขาติดกุหลาบนะครับเกต้าติดกุหลาบทำอะไรเราไม่ได้หรอกนี่ขังไปทีนึงครับ ช้อนไปหนึ่งทีดูดไป สวยมาอย่างนั้นแหละสวยนะครับ ติดกุหลาบต่อสามโอ้โหเขามีอะไรนะ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายครับ ย้ายนะครับเราก็ย้ายมาตรงนี้ก่อนนะเสร็จปั๊บเราก็ย้ายหลุมไปตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาตรงนี้ครับโดดหลายรอบนิดนึงนะ มาเกต้าตามพี่มาเลย ตรง อ๋อเขาติดฟองสบู่เขาเลยไม่มาเหรอ หรอวะโอ้โหเอ้ย
Double 12 สร้างแลนด์มาร์ค
ชิบหายแล้วโดนมันเล่นแล้ว แต่ตรงนี้แลนพี่วะ ขางฟองไป 70% เลยนะเว้ย เออโดนไปตัดไป
ยอด
กู้มา เอาออกซีเอาตายนะเฮ้ย
4
โอ้เขาทอยเน่ามากเลยหมวกอะไรวะเนี่ย
ยอด
แต่การเอฟเฟกต์อันตรายออกดีมากเลยอะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เซตนี้โอเคอยู่นะแต่ว่าเขามีการเอฟเฟกต์อันตรายครับก็คือ ติดกุหลาบยากหน่อย หรือเราไปใช้ดูดอย่างอื่นดีว่าเป็นดูด4ช่องดีไหมโอ้โหเจอเป็นเดทถามจริงนะครับ เจอเอฟเฟกต์พื้นที่นี่ตายโหงแน่นอนแต่ไม่เป็นไร
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
คน2น่าจะไหวอยู่นะครับ
เย้
โอ้เย่ได้เลยเป็นคนแรกตายนะครับ
มาเล่น lineเกมเศรษฐี
ไม่รอดไม่รอดอาชา มันไม่มีป้องกันอะไรเลย โดนผนึกนี่ก็โดดไม่ได้เลยนะครับจะบอกให้
Double 10
และเราไม่มีแปลนด้วยไง
ตาฉันแล้ว
สวย
2สร้างแลนด์มาร์ค
เล่นแบบไม่มีแปลนนี่ก็เฟี้ยวดีเหมือนกันนะ
พื้นที่พิเศษ
ดูดแต่หลุมดำเป็นไรไม่ออกวะ หลุมดำผมง่อยไปแล้วเนี่ยย้ายไปทำไมครับ
ตาฉันแล้ว
3
3
สวย คูณเมืองคูณทำไมนะครับให้เดทบ้านแพงขึ้นเหรอ หลุมดำเป็นไรวะได้เอามาด้วยปะเนี่ย เจอตัวเมตาก็งี้แหละนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
skill มันก็จะอย่างนี้แหละ เออโอ้โหกว่าจะออก ดูดไปทีหนึ่ง ชาร์จโล่2หวังว่าจะรอดจากเดทนะ อ่ะเขาโดดไม่ออก
Double 12สร้างแลนด์มาร์ค
อาชา หรือเราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีวะ เราเล่นในแถวหนักเกินไปหรือเปล่านะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เรามีทั้งดูดในแถวแล้วก็ขังในแถว โอ้โหแล้วเขาลูกเต๋าอะไรทำไมทอยเบิลดีจังวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหเกี้ยง โอเคยังรอดอยู่ก้าวกลับมากูก็แตกแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเขา ผนึกเราได้อะ บอกตรงๆเลยว่าก่อลอยฟ้าเน่าแล้วนะครับหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือ skill ตัวเราเน่าเล่นหนึ่งนะครับ
ใช้การป้องกันไปนะ
ใช้การป้องกันไป ใช้ทำไมเขาโดดลงมาก็ตายอีกแล้วเนี่ย ไม่รอดครับโดนผนึก มันโดนผนึกไม่รอดแล้วไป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 ตามใหม่ตามใหม่
ไม่นะดวงไม่ดีเลย
ดวงดีก็แย่แล้ว
โอ้ย
อ่ะมาเจอตัวอย่าง ไดออนนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยมาเล่น
น่าจะแพ็กฟรีที่ GM แจกนะครับตัวพวกนี้นะ
lineเกมเศรษฐี เศรษฐี
ใช่อย่าไปหวังสู้ตัวเก่งๆเลยครับสู้ตัวพวกนี้ให้มันได้ก่อน
12สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> สวย ชาร์จโล่เป็นหนึ่งที มานี่
ตกพื้นที่
มันต้องโดดเยอะครับอย่าไปเล่นด่านที่เขาวางไอ้นี่ไม่ได้นะด่านซูเปอร์
ตาฉันแล้ว
มันโดนเนรเทศนะครับ12
10
ออก10เอาหมวกอะไรมาวะ ดีจัดเลยนี่ขนาดไอดีหลักอะเนี่ย เฮ้ยอย่านะมีกันวิกนะ มีรองเท้าโคนะครับ
Double 2สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น เราจะแพ้ตัวแบบนี้เนี่ยนะ เออดีนะเขาทอยพลาด
7 สร้างแลนด์มาร์ค
เราไปเล่นแถวข้างล่างเลยมีแลนเราอยู่
ตาฉันแล้ว
สวยนะครับก่อลอยฟ้าให้มันได้อย่างงี้ดีวะ โอ้โหแต่หมวกคือแบบใช้คู่ขี้แล้วเมื่อกี้เนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ลูกเต๋าก็ลูกเต๋าใหม่นะครับขังเลย สวยนะครับ ดูดไปแต่หลุมไม่ออกเขาอยู่ที่เดิมเลยนะครับ แม่
ไม่นะ
เอาเขาไปไว้ไหนดีวะ
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงไหนตรงนี้น่าจะคูณปะเออตรงนี้คูณไปโดนไปนะครับกุหลาบ
เจ๋งอ่ะ
มอบกุหลาบให้เนื่องในโอกาส อะไรก็ไม่รู้นะครับ
ตก
สวยเราขังเขาอีกแล้ว <laughs> ไปจัดการนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เรียบร้อย ตุย ติดกุหลาบแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ
ยอด
อุ้ยเขากู้สู้เลยวะ เขาก็แปลนกุหลาบเหมือนกันนะ แต่เป็นกุหลาบแบบกุหลาบไม่มีประโยชน์นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ไง
Double 8
เฮ้ยเขาแก้กุหลาบเราโดยการซื้อบ้านวะ แต่แพงงั้นอะ มีคนสี่บนหัวด้วย อย่าบอกนะขายบ้านสู้เลยอะโอ้ไม่สู้แล้วนะครับสู้ก็บาแล้วติดกุหลาบนะครับ
ยอด ฮ่าฉันคือ
ถ้าเป็นด่านใหม่ยังพอว่ามันล้างกุหลาบได้ไงอันนี้มันล้างไม่ได้นะครับมาทิ้งท้ายขอทิ้งท้ายโตนโหดแล้วกันเป็นเดทแล้วกันนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
บอกได้เลยว่า
เย้
กูตายนะครับ
ทอยลูกเต๋าเลย มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
เขาก็มีกุหลาบ ไม่น่ารอดและเราไม่น่าจะตายเพราะกุหลาบด้วยเราน่าจะตายเพราะไฟนี่แหละกุหลาบยังไม่ทันใช้หรอกผมว่านะครับ
12สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ไม่เป็นไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ขอชาร์จโลดเยอะๆไว้ก่อน สวย ทำไมเจอพวกตัวเมตาเราแบบได้ก่อนตลอดเลยวะ สวย ได้โดดบ่อยดีนะเนี่ย
ตกพื้นที่พิเศษ
เหมาะกับการใส่จี้ขังมามากเลยอะ
ตาฉันแล้ว
คือมันโดดขังโดดขังเรื่อยๆเลย
Double
นี่กดคู่ขี้แล้วนะ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
11ไป สวย
11
สวย
แลนด์มาร์ค
อยู่ไหนดีวะ อยู่นู่นนั่นแหละ โดดเขาไม่ออกมีลุ้นอยู่นะมีลุ้นอยู่ ถ้าเขาทอย12ไม่ได้ก็มีลุ้นอยู่นะครับ โอ้โห
12
โอ้โหแล้วมาเล่นในแถวด้วย ชิบหายแล้วแล้วโล่ไอ้นี่มันกันขังไม่ได้ด้วย โอ้โหยืนใกล้ชิดกันจังเลยยา
สร้างแลนด์มาร์ค
ไดเมนชั่นออกแล้วนะ โอ้ดีนะเขาไม่ลงมาขังเราซ้ำนะครับชิบหาย โอ้
4
โห ไฟไม่ออกสวยเลย เอาสวยสวยเฮ้ยมีโอกาสสวนมีโอกาสสวน โอ้โหอย่าขังนะขอร้อง
3
ถ้าติดกุหลาบอาชาเล่นไม่ได้เลย สวย สวยนะครับ ก่อลอยฟ้าเป็นเฮอะไรเนี่ยอ่ะใช้คุกกี้เลยหมวกขอแม่นๆ โอ้โหไม่มันจะชนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดีนะสร้างแรงตรงนี้ให้ ขัง สวย ตรงไหนไม่รู้แหละอะดูดมาก่อนทีนึง มาไหม มาเหยียบไฟโดนกูอีกโอ้แต่ติดกุหลาบอะตัดการให้หน่อย
ยอด
บ้านไม่ไอ้นี่อีกบ้านไม่แพงนะครับ โอ้ยเอาไงดีวะขอหลบก่อนแล้วกัน
พื้นที่พิเศษ
มันทอยไม่แม่นนะมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มันเป็นโรคอะไรไม่รู้ ให้เขาอยู่นั่นแหละครับ ผมไม่อยากให้เขามา ไม่อะอย่าไฟเดี๋ยวโล่เราหายอีก โอ้โหมาอีกแล้วทอยแม่นจังวะไอ้หมวกเนี่ย
12 มาร์ค
สวย ตัด กู้มาอีก
ยอด
ติดกุหลาบไป
12สร้างแลนด์มาร์ค
สวย เขาล้างกุหลาบไม่ได้นะครับตอนนี้เขาโจมตีได้แค่ไฟ และเขาก็ขังคุกเราไม่ได้ด้วยนะครับถือว่าแจ่มอยู่
9
ดีนะไม่ได้11เกือบชิบหายแล้ว ถ้าทอยแม่นๆอีกสักหน่อยผมจะแบบชื่นชมอาชาเลยนะ เราไปเล่นแถวเดียวกันกับเขาไหม อยากเล่นแถวเดียวกันนะครับ อยากเล่นแถวเดียวกัน
12สร้างแลนด์มาร์ค
ดีนะ กันวีเขาไม่ออกชิบหายเกือบตาย โดนขโมยไปก่อนหนึ่งทีไม่เป็นไร
ป้องกัน
ผมตั้งใจล้างซวยนี่แหละครับขัง สวย โดดไปตรงนี้ก็ไม่ได้จะตายเอานะครับ มานี่ สวย ตรงไหนแพงนะตรงนี้เหรอ โอ้เราต้องย้ายไปหาเขาก่อนนะครับทีหนึ่งอ่ะคูณ16บนหัวตายแน่นอนนะครับ อะไรอีกอะทำไมกูเด้งไปนู้น เดี๋ยว <laughs> ทำไมเด้งไปนู้นได้วะ
ตาฉันแล้ว
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมโดนเด้ง เขา แป๊บหนึ่ง
12
ผมงง skill แล้วเนี่ย ทำไมเขาถึงไม่มาวะมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราย้ายเขาไม่ได้อะ ไม่ย้ายแกเป็นไรวะ เกม เขากู้เงินไปแล้วว่าก็น่าจะตายแล้วนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปาจักไปสวย เราก็จะโดดไปหาเขา ใช่ไหมโดดไป แล้วก็วางหลุม ไว้ตรงนี้ คูณ32ตรงนู้น เขามาไหม เขาก็ไม่มาสงสัยมันติดคุกนะครับ ใช่เหรอวะถ้าย้ายมันก็ย้ายมาทั้งคุกเลยดิ เราชนะไปนะมีโอกาสชนะอยู่ ผมงง skill นิดหน่อยนะคือ ไม่ค่อยเล่นอาชา ไม่ค่อยเล่นคู่กับขังด้วย ทำไมเขาถึงไม่มาแล้วเมื่อกี้กูโดนเด้งอะไรวะ นะครับใครรู้ช่วยบอกทีแล้วกันงงมากเลยครับไอ้ skill ปากงจักรอะไรเนี่ยนะบางทีก็ย้ายเขาบางทีก็ไม่ย้ายเขาไม่รู้เป็นไรนะครับอาจจะเพราะมันติดขังอะไรมั้ง นะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับอาชาได้มาก็ถือว่า ดีไหมก็โอเคนะเป็นตัวล้มนะครับที่เล่นสนุกดีโดดสนุกนะครับมันโดดไปมามั่วซั่วจนแบบหัวปั่นหมดแล้วเนี่ยนะไม่รู้ skill มันทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็ไม่ได้ลงลึกกับมันนะเพราะว่าไม่น่าจะมีใครเอาไปเล่นนะครับสำหรับ skill รู้แค่ว่าปากงจักรมันจะขโมยตังค์นะครับเนี่ย 30% แล้วเราก็จะไปย้ายไปที่เขาแล้วก็ดับไฟ ถ้ามันย้ายไปที่เขาแล้วมันทำบ้านเขามืดจะโอเคอยู่นะแบบมันลบเอฟเฟกต์พื้นที่ได้ด้วยถ้าบ้านมืดอะแต่นี้มันแค่แบบบังคับตัดไฟเป็น skill ที่โคตรโบราณแบบก็เล่นไม่ค่อยได้แล้วทุกวันนี้นะโอเคสำหรับวันนี้ครับก็ ถือว่าไม่เกลือมากนะครับกลางๆสำหรับแพ็ค EVO นะครับ แต่ถ้าซื้อเอาผมเครื่องนะ <laughs> เนี่ย อันนี้ติดที่ว่าได้ฟรีนะครับก็เลยไม่รู้สึกว่าเดือดร้อนเท่าไหร่แต่ถ้า ใช้ตังค์ซื้อไอ้นี่มาเนี่ยผมรู้สึกแบบโอ้โหไม่คุ้มเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ใครเปิดแพ็คไอ้พวกนี้แล้วบ้างนะครับได้อะไรมาพูดคุยได้นะครับใต้คอมเมนต์ได้เลยนะโอเควันนี้ก็วันสุดท้ายของเว้นแล้วอย่าลืมทำเว้นให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะครับใครลืมแลกอะไรรีบแลกให้ครบนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะหมดเว้นแล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย